ความอ่าความข้อกังวลที่สุดของแม่ก๊าเนี่ยพี่ถามซื่อๆว่าเรื่องอะไรอย่างเป็นหลักเลย กลัวเรื่องอะไรอย่างเป็นหลัก
ก็กลัวโควิดระบาดนั่นนะจ๊ะ
อ่า โควิดเป็นหลัก
โควิดเป็นหลัก
อ่า เศรษฐกิจเป็นรอง
เศรษฐกิจเฮานี่เฮายังว่าเออถ้าโรคระบาดเนี่ยเฮายังหาได้แต่หน้าตอนนี้ท่านเอามา
แม่
เอามหกรรมเข้ามาขาย มันหมายความว่าอย่างไรอ่ะ มันแบบได้ช่วยชาวบ้านอ่ะเนาะเปิ้นมากอบโกยเงินตังตังในหมู่บ้านเฮาออกไปเนี่ย
เนี่ยก็ต้องคงต้องฝาก ทางสื่อตัวนะเจ้า โอเค
ไม่มีเราไม่ว่าเขามาแย่งเราขายไม่ใช่ แต่เราห่วงประชาชนที่จะเข้ามาซื้อของ เพราะว่าแม่ค้าตลาดนัดเนี่ยตลาดเนี่ยมาจากที่อื่น ไม่ใช่คนในพื้นที่อมก๋อย ค่ะ และเราห่วงว่ากลัวจะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ ตอนที่ชาวบ้านหมู่บนดอยลงมาหรือว่าพี่น้องชาวอมก๋อยเนี่ย ลงมาจับจ่ายใช้สอยซื้อซื้อของเนี่ย ถ้าเกิดคลัสเตอร์ตามมาเนี่ย อยากจะรู้ว่าใครจะรับผิดชอบและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้บนดอยก็คลัสเตอร์เต็มไปหมดเลย มีทุกดอยเลย เยอะมากด้วย ตอนนี้มันกำลังแบบดังไม่แพ้กันในเมืองเลย ต่างคนต่างระวังอยู่แล้ว รัดกุมกันอยู่แล้วทำไมต้องต้องอนุญาตให้คนภายนอกเข้ามาทำการค้า โดยที่ว่าไม่ได้ปรึกษาคนภายในเลย ภายในอมก๋อยระแวดระวังกัน แต่ทำไม ในอำเภออนุญาตให้ มาตั้งสินค้า เอ่อแบบนี้ พวกเราข้องใจแค่นี้เอง
ค่ะ
เออ
แล้วถ้าเป็นไปได้ เราคือเจ๊ไม่ต้องการให้มีตลาดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องการให้เอาคนนอกเข้ามาระยะนี้ ระยะที่โควิดกำลังระบาดหนัก เราไม่อยากให้คนนอกเข้ามา ถ้าเราจะจัดเป็นตลาดนัดหรือว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ ให้เอาคนในพื้นที่